ประโยชน์ของส้มเขียวหวานกับผู้สูงอายุ รู้หรือไม่ส้มเขียวหวานไม่ได้แค่หวานอร่อย แต่ยังอัดแน่นด้วยประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ ผลไม้ลูกเล็กแต่คุณค่ามหาศาลนี้ ช่วยให้ร่างกายสดใส และยังส่งเสริมสุขภาพในหลาย ๆ ด้าน ส้มเขียวหวานอุดมไปด้วยวิตามินซี ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ และยังช่วยซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายทำให้ผู้สูงอายุยังคงแข็งแรงห่างไกลจากโรคหวัดและโรคเรื้อรัง ใยอาหารในส้มเขียวหวานมีบทบาทสำคัญ ในการส่งเสริมระบบย่อยอาหารที่ดีลดปัญหาท้องผูกที่พบบ่อย ในผู้สูงวัยพร้อมทั้งช่วยให้การขับถ่ายเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ สารต้านอนุมูลอิสระในส้มเขียวหวานช่วยลดการอักเสบ ในร่างกายลดระดับคอเลสเตอรอลและส่งเสริมการทำงานของหัวใจทำให้หัวใจ และหลอดเลือดยังคงแข็งแรง พร้อมดูแลคนที่คุณรักหรือยังเริ่มต้นง่ายๆเพียงเพิ่มส้มเขียวหวานในเมนูประจำวันไม่ว่าจะเป็นของว่างน้ำผลไม้ หรือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพให้ส้มเติมเต็มพลังและความสดใสในทุกๆวัน